เอาละครับ มาอยู่กับผม Dark King Shadow นะฮะ มาอยู่กับเกม Dragon Nest เหมือนเคยนะครับถุย วันนี้นัดกันหลายคนแต่ ผมเล่นคนเดียวก่อนใช่ไหม รอเขามากันนะฮะ เผลอๆไม่มากันสักคนเลยอะ เฮ้อ ก็เล่นๆรอก่อนนะฮะ เก็บเวลรอ อีกคนนึงก็แบ็ค โอ้โห เวล70-60มาไว้นี่สร้างตัวละครใหม่ทันทีนะฮะ คุณฟาคอนก็ยังไม่ on นะฮะ on แค่เฟซนะฮะ ผมทักเฟซไปแล้วแต่ไม่รู้เขาจะได้ยินหรือเปล่า เฮ้ย ผิดไอดี ไม่ได้ทำสนานเลยโทษทีนะฮะ คือเอฟเฟกต์มันขัดห้องนิดหนึ่งนะฮะ ด้วยเหตุใดก็แล้วแต่ ก็มาทำกันนะฮะ คลิปนี้ คงไม่ว่ากันเนาะ 4 ฮะ เกียนฉี อุ้ย ค้าง อุ้ย มา การโจมตีธาตุน้ำแข็งอาจแช่แข็ง เอ้ย แช่เย็นคุณ ทำให้การเคลื่อนไหวช้าลงนะฮะ เฮ้ย ใส่ธาตุไงวะ เอ้ย ช่างหัวแม่ง เวลสูงเดี๋ยวก็รู้เองอะ ฮิฮิ ติง ตึ๊ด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 โอ้ มาแล้ว ถึงวันที่ 17 โอ้ ไปเลย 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 แอะ เฮ้ย จดหมาย ใช่เปล่า ใช่ป่ะ ทำไมมันขึ้นวะ อะไรวะเนี่ย มีของขวัญที่ยังไม่ได้รับ กรุณาเซตเก็บบอกในแคท ผู้ดูแล ชดเชยปิดเซิร์ฟ เฮ้ย ของแคทเว้ย ของแคทเว้ย อัพของก่อน รับแล้ว อุ้ย ของแคทดิ ชดเชยปิดเซิร์ฟ โอเค ขอบคุณครับ เฮ้ย กูโหดแล้ว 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 อะไรวะ
สวัสดี
สวัสดี ทักทายกันแค่นี้เหรอ ช่องเก็บของไม่พอ
เจอกันใหม่
ขอเคลียร์ช่องเก็บของแป๊บหนึ่งนะฮะ คุณเบทักมานะฮะเมื่อกี้ ว่าอะไร โอ้ยโอ้ กากากไอ้คุณเบ อนุญาตให้ข้าได้พูด พูดอะไรอ่ะ ผู้เล่นไม่ชอบ NPC ที่พูดมาก รายละเอียดนั้นไม่จำเป็นต้องแสดงฝีมือของเจ้าอ๋อเหรอ อะไรวะ อะไร มาทำอะไร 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 เฮ้ย ตัวสอง ไหน อยู่ไหน โอ้ย ทางเดิม มาเหอะมึง โอ้ย ตัวที่สาม จงปรากฏตัวต่อหน้าข้า อุ้ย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 เสียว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  เฮ้ยเฮ้ยมึงกล้าเหรอ อุ้ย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  อุ้ยโหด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 อยู่นิดหน่อยนะฮะ โจะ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 อะโจะอะโจะเออมึงหายไปซะ วายตายแล้ว ตัวอะไรวะเอาไปแดกเอาไปแดก เอาไปแดก เฮือ โอ้โหโชตีลังกาหลัง โอ้ จอมเวท ผมไม่ช่วยชอบจอมเวทนะฮะ โอ้ย เรียบร้อยฮะ ไหลต่อตัวที่หกมา มึงมา เอาไปไหนวะ บักเหรอ เฮ้ยล่องหนไอสัตว์ เออ วายไม่โดนตูหรอก เฮ้ย อุ้ย เอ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  เสร็จตูละมึง เฮ้ย ตายยัง ตายแล้ว จำกัด monster 300ตัว ใครจำกัด100ตัววะ วัดดี อะไร
เล่นตัวใหม่หรือว่าอะไร
ตัวเก่าเนี่ยแหละฮะ เวล18เนี่ยแหละฮะ
เหรอ
โอ้โห ลดเสียงเกมก่อนนะฮะ เอาสักประมาณ 90
VP เวิร์หรือว่าอะไร
ฮะ
เจส่งชื่อมา
อะไรส่งชื่อมา
ในเฟซแต่ที่สกิปมาเมื่อกี้
ทำไมหรือ
พิมพ์มันมาเลย
วีไงวีกับคุณท็อปเขาจะมาร่วม เพื่อเขามาคุณท็อปนี่บอกว่าประมาณ3 ทุ่มหรือ 3 ทุ่มครึ่งนี่แหละ เขาไม่แน่ใจ ลงสู่สังเวียน
ได้อยู่
อะ ลงสู่สังเวียนโย
เออแซมช่วยทำมาหนึ่งดิ
อะไร
ที่มันให้ป้องกัน ดาบและที่ยา
อะไรวะ
เลเวล15มันต้องไป4 คนไปคนเดียวถึงแค่3เอง
ทำไม
คนเดียวไม่ไหววะ
อ้าวไม่ตายด้วยเว้ย
เดี๋ยวพาไป
อุ้ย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  อุ้ย critical ด้วย อ้าวทำไมไม่ทำให้ผม เสียงสะท้อน เดี๋ยวจบด่านนี้ก่อนจบด่านนี้ก่อน จบด่านนี้กัน มาเลยเฮียมาเลยเฮีย
ห้องไหนวะ
อะไร
เจ1หรือเจ2
จบ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ตัวที่3แล้ว ตัวไฟซะด้วยอุ้ยว้าว
ภารกิจแม่งแต่ละด่านกูจะปวดหัวจะตาย
จบ มาตัวที่4อ่อนกันแท้ อุ้ยว้าว ว้ายตายแล้วตึ๊ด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 อะชึดชึดชึด ว้าถอยหลังเลย ผมรู้ว่าแม่งต้องมีอยู่ข้างหน้าเฮ้ยไม่ใช่ อ๋อจอมเวทล่องหน ล่องหนซะด้วยล่องหนซะด้วย มาตัวที่6มา คราวนี้แบบเห็นตัวได้สักที ยอสโล กำจัด monster 300ตัว จับ เคลียร์แล้ว แย่300ตัวตรงไหนวะ6ตัวชัดๆ ออกแล้วกันไหนคุณแบ
ไปหนึ่งขอรับจดหมายก่อน
ตัดคลิปนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลา เอาละครับมาด่านนี้คุณเบเขาบอกให้มาเอ้ย มี quest จริงด้วยเว้ย
นี่ ทำเลย
โอ้ อุ้ยอุ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอีกคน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  แป๊บนึงว่าสักครู่สักครู่
ไม่เคยมาอย่างนี้เลยแพ้
ไม่เคยมาเว้ย เออชี้ไปแล้วชี้ทางนี้ทางนี้ใช่ป่ะ
ทางนี้
ทางไหน เออก็ทางนี้แหละ ไปเถอะ อุ้ย
ป้องกัน
อุ้ย
ไอ้นี่แหละ
อุ้ย
ธิดา
ป้องกันยังไง
ครบ5ด่าน
ป้องกันยังไง ไหน monster มาทางไหนเอ้ยอะไรเนี่ยไม่ให้เข้ามาทำลายใช่ป่ะ
เออป้องกันไว้มันจะมีหลอด
จัดไปวะ
มาแล้ว
มาเหอะไปเคลียร์
ป้องกันแล้วกูชนะไงเป็นไงเลือดกินไปเลย แต่รอบแรก แต่เห็นว่าสัก ทำไมไม่ถูกเลยแหละ
โอ้ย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 อีหยังวะ เออ อ๋อ เคลียร์เองวะ เฮ้ยแม่งโหดขึ้นว่ะ เออเฮ้ยจริงจริงว่ะ ล่อมันก่อนล่อมันก่อน
เข้าใจไหมว่าขอบคุณแหละ ถ้าขอบคุณไม่แหละไปแล้ว
ล่อมันล่อมัน เอ้ยคอมเราก็แหลก
แต่นี้มันไม่แหลกอ่ะ
อุ้ย อย่าเข้าใกล้กูบอกมึงแล้วกูเตือนมึงแล้ว ก็ไม่เชื่อก็
ใส่ก็คือ
โชว์เข้าให้ เออ เออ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 อยากเข้ามาตรงนี้เด้มึนไปซะมึง เฮ้ยยังไม่ตายเออ
เขาไม่ตาย
จบ3
รอบ3
เลือดยังเหลือเยอะอยู่ ว่าย
รอบ3จะโหดนิดนึง
ช่างหัวแม่ง เฮ้ยว้าว
แต่แล้วรอบ3มัน
เฮ้ย
ล่อทำลายตรงขาเราเนี่ยแหละตีขาเราเนี่ย
ล่อความสนใจ
ถ้าไม่4คนก็ไม่ผ่าน
ผ่านเดี๋ยวผ่านให้ดู
ถ้าของไม่แหลกนะ
พวกมึงอยู่ไหนกันพวกมึงไปไหนไปตายกันซะ ว้ายอีหยังวะ เอาไปแดก เอาไปแดกเอาไปแดกเอาไปแดก อุ้ย อย่ามายุ่งดิ
ปลาไอ้ปลา ผมว่าต้องไอ้เพิ่มคนหนึ่งอะ
ปาดเข้าให้ปาดเข้าให้ปาดเข้าให้ อุ้ยตายแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย กัง รอบสุดท้ายบอส รอบของบอสเว้ย นั่นบอสเร็วเร็วเร็วทางนี้ตีแม่งก่อนเลย เฮ้ยเร็วเร็วเร็ว
กูสี่ร้อย
มี skill ไหนใช้ไป
คอมมันแหลกเข้าใจไหม นี่แหละปัญหา
เร็วเข้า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 
ไม่ใช่สี่คนไม่ไหวอะ เพิ่มคนหนึ่ง
อุ้ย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 มึงกล้าทำกูใช่ไหมฮะมึง
ถ้ามีสี่คนก็น่าจะช่วยกันวิ่งไปได้อยู่
ใช่ใช่ จบ
ไม่ทัน
ไม่ทัน4รอบ EXP 0อุ้ยเซ็งเป็ดวายเหี้ย ที่หนึ่งเว้ยใครวะไม่ใช่ไม่ใช่เรา
สติ ปัจจุบัน
มีกล่องเดียวให้เลือกโอ้โหลอยโทษว่ะ
แซกต้องหาคนเพิ่มสองคนนะ
ใช่ ใช่เว้ยเฮ้ย อะไรวะ
กลับเมือง
กราบครับ ไปทำ quest อื่นละโก
ต้องหาคนเพิ่ม
เจอแล้วก็ add มาด้วย
ฮะ
ไปทำ quest ก่อน
เราต้องคนเพิ่มสูงอะ
ทำ quest รอ คุยกับใครก็ไม่รู้ ตัดคลิปนะฮะเพื่อไม่ให้มันเสียเวลา มา อยู่กับคุณเบนี่คุณเบฟาคอน มาอยู่กับ คุณท็อป
อะไรอ่ะ
อะไรวะ ถ้านอนแล้วจะเล่นยังไงอ๋อเมื่อกี้ผมคุยกับเขาว่าคุณท็อปเขาง่วงนอนผมแนะนำให้ไปนอน
ง่วงนอนได้ยังไงใช่ไหม
<laughs> เล่นยังไง นอนเล่นไง
นอนได้
นอนเล่นไง
เออเข้าเถอะ เดี๋ยวมันจะยาว
ไปยัง
ไปดิ
เร็ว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  เขา ready กันหมดแล้วเร็ว
ไป
ยัง
ช้า
เออก้มหาอะไรหยิบเอาหยิบของเอาหยิบบ้างหยิบบ้างหยิบบ้าง อ่ะเต้นรอเต้นรอเอาเอ๊ะเต้นรอเต้นรอ อาโจไอชอไมเคิลไมเคิล อ่าฮะ ชบชบโอ้โหล่างภาษาน
เต้นเหมือน
คุณท็อปครับ อืม ไม่ต้องการอืมครับต้องการให้เดินมา
มันจะไปเล่นเฟซหรือไงวะ
บ้า รออยู่คนเดียวเนี่ย
เออซักอันนี้แหละ
ใช่ป่ะ hard เลย master ข้างล่าง
อย่า
hard พอ
แนะนำเรื่อง21
ช่างมัน ระดับนี้ คุณท็อป มาสักที
ตอนนี้ผมรู้สึกเจอแต่กันเรื่องคุณท็อปฟังแล้ว
เพื่อ คุณท็อป
ใครวิ่งไปกัน
เดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดน
เดี๋ยวมึงเดินเดี๋ยวมึงเดิน
ใช่เดี๋ยวมึงโดน แน่ มาเทพพระเจ้าสายฟ้าเป็นไงล่ะ หยิบเชดอุ้ยเจ๊กตังเจ๊กตัง เอาไปเถอะ
เก็บไปเลยใครเอาเลยเอาไปเลย ไม่เอา
เก็บ
แต่ขอบคุณที่ไปนี้ให้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเก็บ เก็บ เก็บกูเอากูงกเก็บ ยังเหลือ ตกตัวหนึ่งว่ะ โอ้ย โอ้ยโอ้ย ไปเหอะ เก็บตังค์เฉยๆเฮ้
มาใครวิ่งเร็วใครวิ่งเร็วมา
เดี๋ยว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 
เว้นมา นี่แหละเหมือนในนี้เลยนะ เหมือนในเรื่องค่า300ตัวเลยอะ
ฮะ
มัน ลงยากที่เป็น กับกูลงสักเดียว โอ้ย ตีตีมันโคตรตีแสง
เวลไม่ค่อยอัพเท่าไหร่นะฮะ
แต่ถ้าลงกับภารกิจแล้วก็ มานะ
ก็บานอยู่อะ ตายแล้วมั้ง ประตูเปิดแล้ว โอ้โหโดนจิกของในสมบัติหมดเลย อย่าโดดสองต่อ
ของต่อได้ตำรวจต่อเดี๋ยวไปไม่ถูกแล้ว
โอ้คุณท็อป
ใครเอา
มาละมาละมาละ
มาใครไม่
มันจัดดาร์กอะไรวะ ดาร์กอาย
เอ็มเล่นแบบ เหรอวะ
ทางนี้สิ ช่างเถอะ Dark Eye โอ้ได้แล้ว
คือได้แล้วหนึ่งอัน
ได้เหมือนกันนะ
ภารกิจไว้
หมัดเจ้าพิภพ
19แล้ว
ลืม เจ๊กเร็วเกินเว้ย
ครับตอนนี้
เรียบร้อยฮะ โอ้เปอร์เซ็นต์ไม่กระตึบไปไหนเลยนะฮะ 54.8 อ๋อ 54.7 กระตึบนิดเดียวอ่ะ กระตึบไม่มากนะฮะ รอเก็บตังค์อย่างเดียวนะฮะ คือว่าผมวิ่งช้า
กูเดินอีก
วิ่งช้าแถม skill ก็ไม่ค่อยได้อัพนะฮะ รออัพ
ช่วยด้วย
สาย Assassin ว้าว
ผมน่าจะตาย ทำไมผมโดนเล่นงานคนเดียวเนี่ย ทำไมเราต้องโดนเล่นงานอยู่คนเดียว ทำไมผมต้องโดนเล่นงานอยู่คนเดียว
ดีใจด้วยที่โดนเล่นคนเดียว
ไอ้ท็อปอะนิ่งๆหนักเลย เรื่องมันเนี่ย เฮ้ย
สมบัติจิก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  เรียบร้อยครับ ใครไวยิ่งดีเว้ย
เฮ้ยไอ้ท็อปนี่
<laughs>
ยืนงง
ยืนงงรอเก็บเวลอย่างเดียว โอ้ว้าว
ไม่สองหลอดก็สามหลอดเหรอ
มา กี่หลอด ตีไปเดี๋ยวก็รู้3หลอด
สอง
อุ้ยลืม3 ไม่ได้แอมคุณรอบ2แล้ว อุ้ย ลืม
คุณโดนเล่นงานคนเดียว
ปิดฉากแล้วครับ
ไม่รู้ใครปิดฉากเนี่ยโอ้โหแล้ว
ตอนนี้เก็บอย่างเดียวฮะ ไม่สนไม่สนไม่สนเก็บ โอ้เราใกล้ตายแล้วนี่ ผมไม่สนฮะผมไม่สน ตังอย่างเดียว
มันกำลังวิ่งอยู่เลย
<laughs> ผมไม่สนฮะ
ไอ้แซคเอานะ
รู้เราก็คุย นั่นรอคุยอ๋อ
และทำไมเรื่องมันน้อยจั
อย่างน้อยผมก็รอด
ตีหนึ่งคนก็ได้1,000
คุณท็อปเต้นยัวทำไม โอ้ทองเอ้ยเงินกันหมดเลยเงินหมดเลย
ไม่ใช่ว่าตีสักตีสองได้2,000ตีสามคน3,000สี่คน4,000
โอ้ เวลเยอะอยู่
เลือกไปแล้ว หนึ่งหนึ่ง
quest ครับ quest
ไม่ใช่ ขาหาย
อะไรวะ
ขาหาย
11หรอดอ
หนึ่ง สอง สี่
quest เขาก็มี
ไปไปไป